สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ กะมาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องครับผมครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทาง ลาวพัฒนาครับงวดวันที่สาม พฤษภาคมเด้อครับพี่น้องครับ เช้าวันที่สามพฤษภาคมครับมีนี่ นำเชียร์พารวยจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามแนวทางของ พ่อเจริญศิลป์ครับ ครับพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ ยี่สิบแปดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นให้ วิ่งแปดกับเก้าครับผมตัวเด่นของเพิ่นเป็นหลักหน่วยครับแต่ว่างวดว่างหันไปหลัก เพิ่นให้แปดนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นไปหลักสิบบัดนี้ครับผม แต่ เลขออกแปดศูนย์แต่ว่าพอกับว่าได้จับแปดศูนย์นะครับผมครับแต่ว่าตัวเด่นของพอนี่ก็ ถือว่าต้องมาเนาะพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็พิเศษนิดนึงเด้อครับพี่น้อง มีพิเศษสองอย่างคืออ่าพอจะ ลองปรับเป็นสูตรหลักสิบครับผม ตัวเด่นของพอสองตัวนี้ ครับพอจะปรับเป็นสูตรหลักสิบเด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็อาจจะกลับไปก็ได้ครับผมแต่ว่า จะเน้นไปที่หลักสิบครับ แล้วก็พ่อกับบ่ได้ให้สัมผัสนำครับพี่น้องเนาะ เอา มามุมนี้เพราะว่า อันแม่ใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นปลูกข้าวไว้แล้วครับผมครับ ปลูกข้าวไว้แล้วพร้อมที่จะ ปลูก ผักสวนครัวแล้วครับผมครับ พื้นที่ก็ถมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เอาข้าวมาลงอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่งจะเอามาลงมือ ว่านนี่ครับผมมือว่านมือก้อนนี่ ครับ ส่วนพื้นที่ ที่ว่างนี่ก็จะอาจจะมีปลูกผัก บ่ว่าจะเป็นพืชสวนครัวหรือว่าจะเป็น อ่าไม้ผลเด้อครับผมครับคิดกันไว้อยู่ครับผม อยากจะปลูกผลไม้นำครับพี่น้องเนาะ ครับ เอามาต่อครับพี่น้องครับผมเลขของพ่อเจริญศิลป์ คลิปนี้เพิ่นบ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อครับผมงวดนี้ครับ จังใดก็มาพิจารณาเบิ่งไปนำกันครับผมพอบ่ได้ให้สัมภาษณ์งวดนี้ครับให้ นำเชียร์พารวยมา นำเสนอเอาครับผมครับ เถียงหน้ากับบ่ได้มาโดนหรอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน บ่ได้มานั่งอยู่โดนแล้ว มันหาหน้าที่ ครับ ผักขาปลูกไว้ก็เริ่มมี แตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้วครับพี่น้องครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น พืชผัก เดี๋ยวจะไปปลูกอยู่ เดินที่ว่าเมื่อกี้นี่พร้อมครับผม ต้นแค่ก็ใหญ่แล้วครับ ต้นแค่ปลูกไว้ ต้นหมักฮูหมักผักบัวผักแป้นครับ สวนมะพริกก็เอาออกแล้วครับผมพร้อมที่จะทำหน้าแล้วบัดนี้ครับ กะเพรา มีหมดแล้วครับผม เอาครับพี่น้องกับ ไปเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เป็นแนวทางครับผมครับ มื้อนี้ก็เริ่มต้น อ่าเลขลาวออกแล้วครับผม สิไหลมาไทยบ่โอ้โทษที่ครับผม ลาวออก มื้อนี้ เมื่อวานเลขรัฐบาลไทยออก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเทิงออมสินเทิงเลขแง่ครับผม สิไหลมาลาวบ่พี่น้องเนาะครับผม <laughs> ครับหนึ่งกับเก้าสิติดมาบ่ครับผมครับระวังให้ดีเด้อครับพี่น้อง เอาครับไปเบิ้งเลขของพอเจริญศิลป์งวดวันที่สามพฤษภาคมกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์สามพฤษภาคมหกสิบหก พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับพอครับได้มาแล้วเด้อครับผม หลักสิบบนล่างครับผมเปลี่ยนเป็นหลักสิบครับพี่น้องเนาะครับ สามกับสี่ครับ พอว่าหลักสิบพอ เดินดีเพิ่นก็เลยจะจับเลขเด่นของเพิ่นนี่เป็นหลักสิบไปเลยครับผม วางหันเพิ่นให้แปดกับเก้าก็ออกแปดศูนย์ครับผม เอาสองตัวของพองวันนี้ก็คือ สามหกสามเจ็ดสามแปดครับผม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดครับผม ครับ กลับด้วยนี่น้ำเชื่อพารวยเขียนไปให้พี่น้อง เอฟ ซี กันไว้ได้ครับผม ตัวเน้นของเพิ่นก็คือ สามแปดกับสี่แปดครับผม ติดแปดถ่ายได้ครับผม หลักสิบสามกับสี่ครับพี่น้องเนาะครับ ดูประกอบหลายๆเสี้ยนเด้อครับพี่น้องเบิ่งประกอบหลายๆเสี้ยนครับผม บ่ว่าจะเป็น เลขของพอบางพี่ครับผมตอนนี้เพิ่นก็ กำลัง เดินดี บ่ว่าจะเป็น ไทยหรือลาวเนาะครับผม พอเสิร์ชครับผมอีกสำนักหนึ่งพอเสิร์ชเดินดีครับบ่ว่าสิเป็นไทยหรือลาวครับผมพอเสิร์ชเพิ่นกั เข่าสามตัวเลยครับพี่น้องไทยครับ เลขลาว เพิ่นกับเข่าอีกเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานั่น เพิ่นก็จับแปดศูนย์ ครับเลขเด่นเพิ่นกอดข้อกันครับ เลขใหญ่คือกันครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็ลองเบิ่งไปประกอบลาวพัฒนาได้หลายเซียนเด้อครับผม ปูขุนครับเพิ่นก็เลขวิ่ง ไม่เคยพลาดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลาวพัฒนาครับ แล้วก็ เลขของ ปูโรบุรีครับก็เลขวิ่งเพิ่นกับเขาคือกันครับพี่น้อง เอา นี่ถ่ายบรรยากาศ สวน อ่า รอบบ้านนี่แหละครับผม ผักไส้นี่งามครับ แต่ว่าหมากบ่ทันได้ออกครับพี่น้อง เก็บยอดไปกินกับ อ่าป่นกับลาบอยู่ครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมลาวพัฒนา มื้อนี้เป็น งวดแรกหลังจากที่หยุดไป หลายมื้ออยู่ครับผม วันที่หนึ่งก็บ่ได้ออกครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ สามกับสี่ครับ สามกับสี่เป็นหลักสิบ ปรับปรุงสูตรนิดหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ สามหกสามเจ็ดสามแปดครับ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นบ่จับหลายหางครับผม ครับ บายบายเย็นๆกะอย่าลืมเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่สาวเกาหลีหรือว่าพี่ปักกายครับผมเป็นที่น่าเสียดายงวดว่างหันโอ้ยพี่น้องครับผม ศูนย์ สี่สามครับผม เด็กออกศูนย์ห้าสาม ครับ โบสังสันพี่น้อง เอฟ ซี คงจะ ได้ ปะทู่เข่งง่ายกันอยู่ครับผมครับจังใดกับมาล่อ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเลขก็มีเขามีหลุด มีเฉียดมีตรงๆแล้วครับผม โดยเฉพาะแนวทางที่พี่น้องรอคอยเพิ่นบ่หลายหางครับผมพี่ประกาย วี ไอ พี เพิ่นครับ มาตามติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็ประมาณสองโมงกว่าๆครับผมพระอาทิตย์ ขึ้นมา อ่า เริ่มสีแดดแล้วครับพี่น้องมือนี้ก็ได้ครับผม มีกอไผ่ เดี๋ยวจะมาแต่งให้งามๆอยู่ครับผมครับ แต่งให้งามๆพ่อได้นั่งเย็นๆครับ สวนนี้ก็จะ คิดว่าจะปลูก ผลไม้ เอาว่ากันไปครับพี่น้องเนาะครับลองเบิ่งครับ หรือว่า ไม้ผล ครับ ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภ อาเลขรัฐบาลไทยครับผม เลขเล่ามือแรงนี่ก็ขอให้โชคดีครับผม เดี๋ยว เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เจ็บ อ่า มาสรุปให้คือเก่าได้ครับผมว่า ตัวเด่นตัวชนในงวดนี้มีตัวใดแน่ครับพี่น้องเนาะครับงวดว่าหันชนแปดหลายครับผมแปดมาอีหลีครับ งวดนี้ชนตัวใดเดี๋ยวไป เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องครับผมว่าเพิ่นแต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นให้ตัวเด่นมา ตัวใดครับผม เอานี่เป็น ข้อมูลอีกเซียนหนึ่งได้อครับผมพอเจริญศิลป์ครับสามกับสี่ หลักสิบครับผม ท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีครับผมถูกหวยเรื่องเงินลาวพัฒนาไปน้ำกันงวดวันที่ สามพฤษภาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ